ค่ะติดอุ้มกล่อมแล้วก็ติดจูบแล้วใช้เวลาในการนอนค่อนข้างนานค่ะเพราะเราวางไม่ได้เลยเขาจะร้องตลอดค่ะว่าเราแบ่งเวลาให้ลูกอีกคนหนึ่งไม่ได้ค่ะแล้วก็ค่อนข้างเหนื่อยมากค่ะ ทำให้เราได้มีเวลาไปจัดการงานบ้านดูแลลูกอีกคนหนึ่งได้ดีขึ้นนะคะ ผลพลอยได้คือน้องอะสามารถเลิกมื้อดึกได้เองจริงอันนี้มาไวมากก็ถือว่าดีเลยค่ะในเรื่องของน้ำหนักน้องอะค่ะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรขึ้นตามเกณฑ์ปกติดีค่ะ เรารู้สึกว่าเออตัดสินใจถูกที่เลือกให้ Coach Ploy ดูแลค่ะ เราไม่ได้ฝึกลูกแต่เพียงลำพังอะค่ะแบบว่ามีปัญหาอะไรเราสามารถปรึกษาคุณพลอยได้ตลอดแล้วก็วิธีที่คุณพลอยแนะนำเราก็คือเหมือนเป็นวิธีที่สามารถปรับให้เข้ากับ เออชีวิตประจำวันของลูกเราอะค่ะ เออถ้าใครลังเลอยู่ก็ควรลงเรียนเถอะค่ะชีวิตเรามันจัดการได้ดีกว่านี้จริงๆแล้วการเลี้ยงลูกของเรามันจะง่ายขึ้นมากเลยค่ะ คุ้มค่ามากค่ะ